ใครจะได้รับครั้งแรกของผมไปเนี่ยก็
สเปคอะมีไหมสเปค
จริงๆชอบผู้หญิงเรียบร้อยแบบเย็นๆพูดเพราะๆ
จิ้นทิพย์ครับผมกับพี่แอฟ
โอ้ทิพย์ <laughs> ยังไม่ได้เจอคุณแอฟเลยครับยังไม่เคยเจอกันสักครั้งครับ
รู้จักนางเอกที่ชื่อแอฟ ทักษอรไหม
รู้จักนานมากแล้วครับเขา เป็นนางเอกที่เก่งมากๆครับ
รู้จักเนอะรู้จัก
อ่าอ่า อ่าโอเคหนึ่งสอง